สวัสดีครับเพื่อน ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคไปดูกัน ยินดีต้อนรับเพื่อนรักชอบเล่นเกมนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้นะ ผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนะ ทั้งสี่คำถามนี้เลยครับ ก็จะไปทีละคำถามนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คำถามที่หนึ่งนะ เออ เออสำหรับคำถามนี้นะเพื่อน เออ ให้ผมทำ kibble เขียวนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู แล้วก็จะไป tame ผึ้งกัน ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะ ก็วัตถุดิบก็หาง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ตามนี้นะเพื่อนนะ เออ หาได้ทั่วไปพวกนี้ของพวกนี้ เพราะว่ามันเป็น kibble แบบ basic basic ผมก็จะใช้เป็นไข่ raptor นะเพื่อน ในการทำ kibble เขียว โอเค มันหาง่ายดี kibble เขียวอะเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มันหาง่ายดีไข่ raptor นะ คือช่วงต้นเกมสามารถทำได้ ก็ไม่ยากนะเพื่อน ก็ทำในเตาต้ม จะใช้เป็นเตาต้มธรรมดาหรือเตาต้มน้ำมันก็ได้นะเพื่อน เออ ถ้าเตาต้มธรรมดาก็ใช้ไม้ในการจุด ถ้าเตาต้มแบบน้ำมันก็ไวหน่อย โอเค ก็ได้หมดได้เหมือนกัน ผมก็จะมาเอาไข่ raptor นะ ผมได้เก็บไว้ในตู้เย็นนี้ ตู้เย็นนี้ก็จะเป็นตู้เย็นไข่นะ เออสำหรับทำ kibble เลยโดยเฉพาะ ในนี้มีแต่ไข่ เพราะว่าฟาร์มผมอยู่ตรงนี้ไง คือผมจะจับสัตว์ที่หาง่ายมานะ ในการทำ kibble นะมาอยู่คู่กันแล้วก็ผลิตไข่ให้ผมนะ ก็คือไม่ต้องเอาเวลเยอะมากมาย เวลน้อยๆ เราต้องการแค่ไข่ไง โอเค พอใส่ไปก็จะได้เป็น kibble แบบนี้เลยนะ ประมาณนี้ วัตถุดิบใช้ไม่เยอะ kibble นี้นะ โอเค ต่อไปนะ ผมก็จะทำเป็นยาสลบนะเพื่อน ถุย ยาสลบบ้าเลย ยากันแมลงนะ ยากันแมลง เออ จะเป็นยากันแมลงนะเพื่อน วัตถุดิบที่ผมขึ้นไว้ให้นะ ก็ตามนี้เลย ผมก็จะ craft ในม้านะ มัน craft ในครกได้นะเพื่อน เออ แต่ใครมีม้า และใส่อานม้า มันจะ craft ได้แบบนี้เลย โอเค ก็จะเป็นเครื่องบดไฟฟ้าก็ได้นะ เป็นครกก็ได้หรือม้าก็ได้เหมือนกันในการบดยา ตามนี้เลยเพื่อน ก็ใส่ทรัพยากรไปตามนี้เลยผมขึ้นไว้ให้ โอเคนะ พอได้แล้วเราก็จัดเรียงไว้ให้เรียบร้อย โอเค อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนที่แนะนำนะ เอาดอกไม้ไปด้วยนะ ในการจับผึ้งอ่ะ ถ้าผึ้งมันบินขึ้นสูงอ่ะ ให้เพื่อนกินดอกไม้นะ แต่ก็ดูสัตว์รอบๆด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวไปทำให้ดู ไป มา ตอนนี้เราก็เจอรังผึ้งแล้ว อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง เราก็เคลียร์สัตว์บริเวณรอบๆให้หมดนะเพื่อน เวลาเรากดกินดอกไม้อ่ะ สัตว์บริเวณรอบๆมันจะมาสนใจเรานะ เดี๋ยวเราจะตุยได้ เออ ระวังระวัง โอเค ก็ใช้เป็นยุงนะ ไม่งั้นก็เอาปืนมายิง เรื่อยๆก็ได้นะ ถ้ายุงก็ง่ายหน่อย แค่แหงนหน้าขึ้นใช่ไหม แล้วก็โจมตี จนกว่ารังจะแตกนะ ก็กินยาด้วยนะ อย่าลืมกินยากันแมลง โอเค ตอนนี้ผึ้งบินสูงนะเพื่อน ผมก็จะกินดอกไม้ให้ดู เออ เดี๋ยวกินดอกไม้เห็นไหม มันก็จะลงมาข้างล่างนะ หาซอกก่อน <laughs> ผมหาซอกก่อน นี่ป่ะ มันจะก็จะลุมผมแบบนี้นะ แต่มันเข้าไม่ได้หรอก มันมีมีซอกไง โอเค ก็สำหรับผึ้งนะ มันบินช้านะเพื่อน ให้ขึ้นแมลงเรานะ แล้วก็เดินถอยหลัง เพื่อจัดการลูกมัน โอเค ลูกมันจะบินเร็วกว่าตัวแม่มัน ก็ประมาณนี้นะเพื่อน เอ้ย ไอเสือนี่แรงนะ ก็ระวังให้ดี ป่าเรดวูดนี่ถิ่นของมันนะ โอเค พอน้องสงบลงเราก็เดินเข้าไปหรือวิ่งเข้าไปก็ได้ ปึ๊บเลยสวม เออ กดหน้าจอนะเพื่อน ไม่ใช่กดตรง kibble นะ โอเคปะ กดหน้าจอที่มันว่างๆ ย้ำนะ เอา kibble ไว้ช่องท้ายนะ โอเค ผ่านไปหนึ่งคำถาม มาเริ่มคำถามที่สองนะเพื่อน อ่า หมายถึงการเปิดซากใช่ไหม แบบไม่ต้องลงจากไดโนเสาร์ เดี๋ยวมาเริ่มที่สัตว์เราก่อนนะ วิธีการเปิดก็คือเข้าไปนะ ให้ขึ้นรูปเท้าแบบนี้ ตามที่ผมชี้นะ แล้วก็กดไป แล้วก็กดข้างบนปุ๊บ นี่เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ เพื่อนแปลว่าใช้ได้ ไป สาธิตรังบีเวอร์ มาสำหรับรังบีเวอร์นะเพื่อน ถ้าไม่อยากลงไปเก็บนะ เราเก็บแบบนี้ได้ เราก็หาเหลี่ยมให้ดีนะ โอเค ให้ขึ้นรูปกล่องนะ ตอนแรกจะเป็นนกหวีดใช่ไหม เราก็หาให้ขึ้นเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวผมหามุมให้เห็นชัดๆ นี่นะ ขึ้นกล่องแบบนี้นะ แล้วเราก็กดไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตามนี้ เห็นปะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องลงนะ ไม่ต้องลงไปเก็บแบบอันตรายนะ เดี๋ยวบีเวอร์กัด โอเค ประมาณนี้เพื่อนไป ดูที่ซากนะ โอเค นี่สำหรับซากสัตว์นะเพื่อน วิธีการเปิดก็เหมือนเดิม เข้าไปใกล้ๆนะ ปึ๊บ ให้ขึ้นรูปรอยเท้า แบบนี้ ปึ๊บ กดแบบนี้เลย ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะเพื่อน เห็นปะ ไม่ต้องลงนะ ก็คือ ดูให้ดีจากนกหวีดให้เป็นรอยเท้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสอนเปิดกล่องบ้างนะ เดี๋ยวไปดูว่าเปิดกล่องนี้มันจะเปิดยังไงนะ เปิดได้ไหม โอเค นี่ก็เปิดได้ปกตินะแบบนี้ ไป เดี๋ยวผมพาไปดู เปิดพวกกล่องพวกเครื่องจักร สำหรับการเปิดกล่องนะ ก็เหมือนเหมือนกัน ให้ขึ้นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนรังบีเวอร์เลย เข้าไปใช่ไหม จากนกหวีดให้ขึ้นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ เปิด ปึ๊บ นี่ตามนี้เลย ลบก็ได้นะเพื่อน นี่ปึ๊บ เห็นไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนเนี่ย เปิดได้หมด เปิดเตา เปิดอะไรได้หมด เราไม่ต้องลงนะ นี่ เปิดได้หมดนะ ถ้าเราจะลบก็ได้นะเพื่อน เออ นี่ เปิดได้ มันก็สะดวกดีนะ นี่นะ ถ้าจะลบก็กดตรงนี้ มันก็เป็นการลบ มาเพื่อน คำถามที่สามนะ ก็เป็นการปิดเงานะ ปิดยังไง โอเค ก็กดเข้ากระเป๋าเรานะ ปึ๊บ แล้วก็ฟันเฟือง แล้วก็อันที่สองนะเพื่อน เออ แล้วก็อันที่สองเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกนะเพื่อน อันสุดท้ายเนี่ย checkbox เนี่ย เออ อันนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นความนุ่มนวลหรือคมชัดอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก <laughs> โอเค ก็คือผมปิดไว้หมดเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นความคมชัดอ่ะ ผมก็ปรับไว้กลางๆ ข้างบนก็จะเป็นแสงนะเพื่อน ก็ประมาณนี้นะ เออ ผมก็ปรับไว้ประมาณนี้ ยังไงภาพก็สวยเหมือนกัน สวยอยู่แล้ว เออ เป็นไง ก็ดีขึ้น ไม่แหลกนะ คือถ้าผมเปิดเงาอะแหลก โอเค ไป โอเค คำถามสุดท้ายนะเพื่อน ก็ตัวละครตั้งค่าการโจมตีปกติใช่ไหมเพื่อน ทำไมไดโนเสาร์ป่าถึงตุยไว ตุยเร็ว โอเค เดี๋ยวผมไปแก้ไขให้ มาอยู่ที่หน้านี้นะเพื่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า นะเพื่อน คือปกติการโจมตีของตัวละคร โอเคนะ ปกตินะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะเพื่อน เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป เหมือนจะเลยนะ <laughs> โอเค โทษที เจอละ ก็มาที่ Dino Resistance นะเพื่อน ยิ่งปรับน้อยยิ่งอึดนะ อันนี้ ยิ่งปรับน้อยยิ่งอึด ยิ่งปรับเยอะยิ่งบาง ถ้า ศูนย์จุดห้า นี่โคตรอึด แนะนำให้ปรับไว้แค่หนึ่งนะเพื่อน ก็พอดีพอดี ถ้าปรับเป็นประมาณ หนึ่งร้อย คือโคตรบางอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เดี๋ยวไปยิงไททันให้ดู โอเคนะ ป่ะ มาเดี๋ยวผมยิงไททันให้ดูนะ ว่ากี่นัดจะร่วงนะ อันนี้ผมปรับมาหนึ่งร้อยนะเพื่อน คือความบางนะ ไม่ใช่การโจมตีตัวละคร นี่ อันนี้คือความบางของไดโน โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเพื่อน ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมตอบคำถามให้ โอเค ทุกอย่างมีทางออกนะ ก็ติดตามไว้ ได้ไม่พลาดคลิปมีประโยชน์แบบนี้นะ โอเค โกงชิบหายเลย ลูกดอกสี่ดอก ร่วงเลย อย่าไปทำแบบนี้นะเพื่อน ไม่หนุกไม่หนุก โอเค อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ ก็ติดตามไว้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ เออ กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วไว้เจอกัน